กลับมาติดตามสีสันในเกาะกระแสโลกกันครับช่วงนี้
ค่ะช่วงนี้นะคะพาไปดูรถยนต์กันบ้างค่ะ ไปดูรถยนต์ที่ประเทศโปแลนด์นะคะ ไม่เหมือนรถยนต์ที่ไหนแน่ๆค่ะ เนื่องจากว่าที่พิพิธภัณฑ์ที่เขานำมาจัดแสดงเนี่ยเป็นรถยนต์ที่ทำเลียนแบบรถยนต์ในภาพยนตร์ค่ะ
เป็นรถยนต์ที่นำมาจากภาพยนตร์ชื่อดังนะฮะเป็นโมเดลเป็น
อืม
mock-up ที่สร้างขึ้นมา
ค่ะ
แล้วก็มีภาพยนตร์มีตัวอย่างของรถยนต์ที่มาจากภาพยนตร์อย่างเช่นเรื่องฟลินสโตนนะฮะมนุษย์หินฟลินสโตนนี่แหละเป็นรถที่ทำมาจากหินนะครับแล้วก็เด็กๆนั้นชื่นชอบทีเดียวเพราะว่าสามารถขึ้นไปนั่งได้ด้วยนะฮะแล้วก็สามารถที่จะขึ้นไปถ่ายรูปไปเล่นอะไรแต่ถ้าว่าไม่สามารถที่จะขับขี่ได้เหมือนจริงลองไปติดตามกันครับ
อืม ที่เห็นอยู่นี้ค่ะ คือรถยนต์ยุคหินจากภาพยนตร์เรื่อง The Flintstone ภาพยนตร์น่ารักน่ารักนะคะ ตั้งแต่ปี 1994 คันนี้ค่ะทำขึ้นมาจากไม้แล้วก็หินแต่ว่าเป็นของจำลอง
อืม
พร้อมทั้งติดตั้งเครื่องยนต์เอาไว้ เขาบอกว่าเครื่องยนต์เนี่ยแบตเตอรี่อย่างเดียวถ้าจะทำรถแบบนี้นะคะ
อืม
จะมีน้ำหนักมากถึง 750 กิโลกรัม
อ๋อแต่ว่าในการ์ตูนฟลินสโตนเนี่ยไม่ได้ต้องใช้เครื่องยนต์นะ
<laughs> อันนั้นไม่ต้องอันนั้นหินอย่างเดียว
ใช้เท้า ใช้เท้าถูๆนะเคยดูนะ
อืม
ส่วนอีกคันหนึ่งนะฮะที่เป็นคันที่อยู่ด้านหน้าเนี่ยเป็นรถที่ทำเป็นรูปกะโหลกของศีรษะไดโนเสาร์นะฮะมาจากภาพยนตร์เรื่องฟลินสโตนในตอน Viva Rock Vegas นะฮะก็เป็นภาพยนตร์ที่เอามาทำใหม่นะเมื่อไม่นานมานี้ ซึ่งทั้งสองคันก็เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะในคอลเลกชันของราฟาลคาวาลสกี้เป็นเจ้าของธุรกิจส่งออกรถยนต์ฮะวัย 30 ปี
Chatka ma
อืม
คนนี้ครับ
świadomość, że
ค่ะคาวอลส กี้นะคะบอกว่า
czaszka jest wykonana właśnie
รถพวกนี้ ค่ะไม่ได้ทำมา
z włókna szklanego pokryta żywicą wymieszaną z mąką, dzięki czemu ta czacha właśnie wygląda tak jak prawdziwa.
จากหินหรือว่าไม้ จริงๆอย่างกระดูก ไดโนเสาร์เมื่อกี้ทำมาจากไฟเบอร์กลาสค่ะแล้วก็
Takim dodatkowym jakby atutem jest, że wiadomo, że żeby te pojazdy
หุ้มด้วยเรซินผสมกับแป้งให้ มันดูเหมือนจริง
อืม
ส่วนที่ล้อเนี่ยเขาบอกว่าทำมา
jeździły, nie dało się kamiennych kół zrobić,
จาก
ale koła założyliśmy od czołgu i z zewnątrz one jakby takim betonem zostały pokryte, żeby jak
เป็นแท้งน้ำค่ะ ฉาบด้วยคอนกรีตก็ เลยเหมือนหินแบบนี้ค่ะ
ครับทำจากของจริง
najbardziej realistycznie wyglądały.
ไม่ได้แน่นอนนะเพราะว่าจะไปหากระดูกไดโนเสาร์ได้จากไหนนะฮะซึ่งนอกจากนี้ก็ยังมีรถยนต์สุดไฮเทคจากภาพยนตร์เรื่อง
อืม
The Knight Rider นะฮะจากซีรีส์ในแบทแมนนั่นเองนะที่มีอาวุธครบครันนะมีปืนข้างหน้าข้างบนเนี่ยคันนี้ที่เห็นเนี่ยนะครับซึ่งคาวาสกี้ก็บอกว่ารถคันนี้เนี่ยเขาบอกว่าสร้างไม่ยากนะฮะเพราะว่าอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยหาซื้อได้ในอินเทอร์เน็ตนะฮะมีทุกอย่างจริงในอินเทอร์เน็ตนะปืนกลแบบนี้ก็มีด้วยนะโหปืนกล
อ๋ อ
automatic แบบนี้นะฮะ แต่ก็นำมาซื้อมาแล้วฮะแล้วก็นำมาประกอบดัดแปลงใส่กับตัวถังด้วยตัวเขาเอง
ค่ะการสร้างสรรค์รถยนต์พวกนี้นะคะเป็นงานอดิเรกของคาวอลสกี้ค่ะซึ่งเจ้าตัวเนี่ยเริ่มสะสมตั้งแต่ปี 2010 แล้วก็ตั้งใจค่ะว่าอยากจะสร้างสถานที่เพื่อจัดแสดงรถแบบนี้แบบถาวรเลยในอนาคต พร้อมทั้งบางคันเขาบอกว่าจะสร้างให้มันขับเคลื่อนได้จริง ผู้คนจะได้ทดลองขับขี่ด้วย ก็เป็นการสร้างความสุขให้กับทุกคนค่ะ
ซึ่งเด็กๆในโปแลนด์ตอนนี้ก็กำลังฮิตมากนะ อยากที่จะมาดูพิพิธภัณฑ์เทคโนโลยีในกรุงวอร์ซอแห่งนี้อย่างมากนะ เพื่อจะมาเยี่ยมชมรถต่างๆแบบนี้นะฮะแหมสวยงามมีความคลาสสิกนะ ซึ่งงานก็จะจัดแสดงไปจนถึงช่วงสิ้นเดือนมกราคมในปีหน้านะครับนะ
ค่ะก็มีรถยนต์นะคะสวยงามหลายแบบเลย มีจากเรื่อง Green Hornet ด้วยก็เป็นซูเปอร์ฮีโร่น่าจะเป็นรถยนต์ที่เด็กๆชอบนะคะโดยเฉพาะผู้ชาย
ครับก็เด็กๆรถยนต์ของเล่นอะไรอย่างนี้นะฮะก็เป็นของที่เด็กๆชื่นชอบอยู่แล้วนะฮะก็สวยงามแล้วก็มีความแปลกตาดีล่ะไปต่อกันที่อีกเรื่องหนึ่งน้องจอย
อ่า ค่ะ ค่ะไปดูเรื่องสวยๆ งามๆ กันบ้างค่ะ ไปที่นครนิวยอร์กนะคะย่านแมนฮัตตัน ห้างตอนนี้เนี่ย Window Display ของห้างหรือว่าที่เป็นกระจกจัดแสดงสินค้า
ครับ
ตอนนี้ไม่ได้ตั้งหุ่นโชว์เสื้อผ้าแล้วค่ะ แต่ว่าเปลี่ยนให้กลายเป็นเหมือนกับเรื่องราวเกี่ยวกับวันคริสต์มาสมีตัวตุ๊กตาที่สามารถเคลื่อนไหวได้ค่ะ
ครับก็เป็นการต้อนรับในช่วงของเทศกาลคริสต์มาสนะฮะเพื่อให้เข้ากับบรรยากาศแห่งความสุข เพื่อดึงดูดผู้คนให้เข้ามาหาซื้อสินค้าซื้อของขวัญนะครับในช่วงของเทศกาลนี้ แล้วก็เป็นการเรียกลูกค้ามาเดินช้อปปิ้งในห้างแถมบางห้างนั้นก็ยังมีเรื่องของกลยุทธ์ในการแจกของฟรีนะฮะใช้ได้ทั่วทั้งโลกนะฮะลองไปติดตามกันครับ
ค่ะ
Let's see if we can make the windows come down. And it's all about the
Windows Display นะคะหรือว่าหน้าต่างแสดงสินค้าของห้างในย่านแมนฮัตตันตอนนี้ถูกประดับประดาด้วยหุ่นต่างๆค่ะซึ่งก็จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวข้องกับฤดูหนาวเกี่ยวกับเทศกาลแห่งความสุขแต่ละห้างเนี่ยเขาก็จะจัดแตกต่างกันออกไปนะคะเหมือนกับว่ามาประชันความสวยงามกันค่ะ
โอ้ส่วนเมื่อกี้นะฮะที่เห็นไปเมื่อกี้เป็น display ของห้างอย่างเช่น Saks Avenue นะฮะเขามีการฉายแสงเนี่ยนะทั้งห้างเลย คือด้านล่างเนี่ยก็จะเป็น Windows Display ธรรมดา
ค่ะ
แต่ชั้นบนขึ้นไปเนี่ยก็จะมีการฉายแสงฉายจอโปรเจคเตอร์โดยใช้ฉากตัวตึกเนี่ยเป็นฉากของห้างนั่นเองนะฮะ ก็มีการฉายแล้วก็เพิ่งจะเปิดตัว Windows Display ไปเมื่อไม่นานมานี้นะครับ แล้วก็มีการฉายแสงสีอย่างที่เห็นเป็นรูปเกล็ดหิมะเข้ากับคอนเซปต์เกล็ดหิมะที่ตระการตานะครับ เท่านั้นไม่พอนะฮะพนักงานในร้านก็ยังมีการแจกช็อกโกแลตร้อนแล้วก็คุกกี้ให้กับลูกค้าที่มาเดินช้อปปิ้งอีกด้วย
อืม
Snowflake Spectacular. It's about six kids, or actually seven kids, and
แฮร์ รี่คันนิงแฮม ค่ะเป็นรอง
six different ways that they make it snow.
ประธานอาวุโสของห้าง เขาบอ กว่าเรื่องราวที่จัดแสดงในปีนี้เนี่ยจะ
Starting with snow globes, and we have a life-size snow globe. We have life-size kaleidoscopes.
เกี่ยวข้องกับเด็ก
We have some exciting technology that actually allows the people that are outside seeing the windows to become snowflakes
เด็กๆนะคะมี 7 คนด้วยกัน ก็กำลัง สนุกสนานเพลิดเพลินไป กับหิมะค่ะซึ่งพอมี เทคโนโลยีเข้ามาช่วยสร้างสรรค์ทุก
in one of the windows.
อย่างก็เหมือนจริงเลย
We have some shadow puppets. So lots of great kind of fun, different ways from sort of old world to new modern technology ways to make it snow.
หลายคนมองเข้าไปบอ กว่าเหมือนกับเป็น เด็ก ยืนอยู่ในนั้น จริงๆแต่ว่าความจริงแล้วมัน เป็นการเคลื่อนไหวของหุ่นที่เหมือนจริงมากๆค่ะ
ปิดม่านไปแล้วเรียบร้อยไปดูอีกห้างหนึ่งห้างบาร์นี่นะฮะชื่อดังไม่แพ้ Saks Fifth Avenue เหมือนกันนะฮะก็มีคนพูดถึงค่อนข้างมากทีเดียวเนื่องจากว่าห้างบาร์นี่นั้นมีการนำเอาเรื่องราวของมินนี่เมาส์มาฉายนะฮะแต่ว่าดัดแปลง ให้มินนี่เมาส์เนี่ยฮะอย่างที่เห็นมีการดัดแปลงรูปร่างหน้าตา ให้ตัวมินนี่เมาส์เนี่ยอยู่ในเวอร์ชั่นที่ผอมเพรียวนะฮะแตกต่างจากตัวการ์ตูนน่ารักที่ออกจะเจ้าเนื้อนิดหนึ่งก่อนหน้านี้ที่เราคุ้นเคยกัน
อืม
ซึ่งนักวิจารณ์ก็มีการกังวลกันนะว่านี่จะเป็นการปลูกฝังให้เด็กๆ ผู้หญิงวัยรุ่นต่างๆเนี่ยมีความเชื่อผิดๆเกี่ยวกับเรื่องของการที่จะต้องมีรูปร่างที่ผอมบางเอวบางร่างน้อยหรือเปล่านะฮะ
อืม ส่วนห้างอื่นๆนะคะอย่าง Bloomingdale's Lord and Taylor หรือว่า Macy's ค่ะซึ่งถือว่าเป็นห้างสรรพสินค้าที่ใหญ่ที่สุดในโลกก็จัด Windows Display ของตัวเองสวยงามไม่แพ้กันส่วนใหญ่แล้วก็อย่างที่เห็นนี่แหละค่ะเป็นรูปของตุ๊กตาคนตุ๊กตานางฟ้าที่เคลื่อนไหวสวยงามส่วนฉากหลังเนี่ยก็จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับฤดูหนาวมีต้นคริสต์มาสมีหิมะเต็มไปหมดเลยค่ะ
ก็เป็นเทคโนโลยีในการนำเสนอเรื่องของ
อืม
Windows Display นะฮะในสหรัฐอเมริกา
ค่ะ
ซึ่งช่วงนี้ก็เป็นช่วงในการซื้อหาของขวัญจับจ่ายใช้สอยปลายปี
อืม
ซื้อกระเช้าซื้ออะไรให้คนรักให้คนในครอบครัวกันนะก็บ้านเราไม่แน่อาจจะได้เห็นการฉายแสงที่เป็นการโชว์แสงสีแบบนี้นะฮะบริเวณห้างใหญ่ๆด้วยเช่นเดียวกันก็
ค่ะ อืม อืม
ลองไปดูย่านสยาม ย่านราชประสงค์นะก็น่าจะมีการโชว์เรื่องของ
ค่ะ
Windows Display ให้เห็นนอกจากคอลเลกชันใหม่ๆแล้วก็จะมีบรรยากาศของคริสต์มาสแบบนี้
อืม ค่ะก็เรียกได้ว่าถนนทั้งสายนะคะบริเวณห้างแถวนี้กลายเป็นเหมือนแหล่งสถานที่ท่องเที่ยวไปเลยนะคะในช่วงเทศกาลนี้ค่ะ
ครับ และทิ้งท้ายวันนี้นะครับไปที่ปารีสนะในฝรั่งเศสเขาก็มีการเปิดไฟต้นคริสต์มาสขนาดใหญ่ใหญ่ที่สุดของกรุงปารีสของประเทศฝรั่งเศสด้วยเช่นเดียวกันครับ
ค่ะ ค่ะเดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าต้นคริสต์มาสที่นู่นจะสวยงามแค่ไหนค่ะและนี่ก็คือเกาะกระแสโลกทั้งหมดในวันนี้ค่ะท่านผู้ชมสามารถติดตามรายการได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ 14 นาฬิกาถึง 14 นาฬิกา 30 นาทีวันนี้ค่ะดิฉันชื่นจิตคุณรัตภูมิและทีมงานทุกคนขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
Bravo.